สุดท้ายที่คุณจะเป็นเจ้าของ Iseki กับโปรฉลอง100 ปีลดกระหน่ำถึง 30% ทุกรุ่น ห้ามพลาดเด็ดขาด รุ่นแรกที่รับโปรไปเลยก็คือ NT 542 42 แรงม้าจากปกติราคาที่ 575,000 บาท 100 ปีลดกระหน่ำเหลืออยู่ที่ 439,000 บาท ใช้เงินดาวน์เพียง 100,000 บาท ตัวต่อมารุ่นยอดนิยม NT 54 54 แรงม้าจากราคาปกติ 725,000 บาท ลดเหลือเพียง 549,000 บาท ให้ดาวน์เพียง 130,000 บาท ต่อมา NT54 ใครเป็นตัวแต่งตัวท็อปจากปกติราคา 780,000 บาท ลดทันทีเหลือ 69,000 บาท ให้ดาวน์เพียง 140,000 บาท ตัวใหญ่ของอิเซกิตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือ 97 แรงม้า T97C ตู้แอร์จากปกติราคาอยู่ที่ 1,810,000 บาท ลดเหลือเพียง 169,000 บาท ให้ดาวน์เพียง 213,000 บาท โปรนี้มีเพียงจำนวนจอดแค่เพียง 100 คัน และสุดท้ายนี้หมดเขตอยู่ที่ 30 มิถุนายน ปี 2568 คือเดือนนี้เดือนสุดท้าย ถ้าใครสนใจรีบทักเข้ามาได้เลย มีจำนวนจำกัดไม่เกิน100 คัน อย่าลืมนะครับว่าลดสูงสุดถึง 30% ดาวน์ไม่แพง ยอดจัดลดลงเกือบ 30% ถ้าใครสนใจก็รีบทักมาได้เลย